อาชีพเสี่ยงตกงานหลายบริษัทเริ่มลดพนักงานเนื่องจากการเติบโตของปัญญาประดิษฐ์และระบบการทำงานอัตโนมัติ มันไม่ใช่เรื่องในอนาคต แต่กำลังเปลี่ยนแปลงตลาดแรงงานอย่างรวดเร็ว อาชีพที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเลิกจ้าง เนื่องจากการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์สามารถป้อนข้อมูลและจัดการข้อมูล เพราะงานนี้ AI สามารถจัดการข้อมูลจำนวนมากได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ พนักงานบริการลูกค้า เนื่องจาก AI เช่นแชทบอทสามารถจัดการคำขอทั่วไปได้ คนงานในสายการผลิตและประกอบ เพราะการใช้หุ่นยนต์ในสายการผลิต จะถูกนำมาแทนการทำงานของมนุษย์ อาชีพด้านโลจิสติกส์ ความก้าวหน้าของยานยนต์อัตโนมัติ อาจมาทำงานแทนพนักงานขาย พบว่าการค้าออนไลน์และระบบ AI ที่แนะนำสินค้าเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมค้าปลีก นักวิจัยการตลาด เนื่องจาก AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว นักวิเคราะห์การเงินงานวิเคราะห์การเงินบางอย่าง สามารถถูกแทนที่ด้วย AI นักบัญชีและพนักงานบันทึกบัญชี เนื่องจากซอฟต์แวร์บัญชีอัตโนมัติ สามารถทำงานบางอย่างแทนที่มนุษย์ได้